วอร์มแขนลูกค้านะคะ จากล่างขึ้นบนค่ะ ใช้อุ้งมือเดี่ยวกดขึ้นไปนะคะ3จังหวะ แขนท่อนล่าง ข้อแขนอย่ากดลงนะคะ มันเป็นข้อต่อของกระดูก วอร์มขึ้นไปเลยค่ะ หลังจากนั้นหาตำแหน่งเปิดประตูลมที่หัวไหล่นะคะ การเปิดประตูลมนะคะ30 วินาทีค่ะ กดลงไปเลยค่ะ ทิ้งตัวลงไปค่ะ เมื่อครบ 30 วินาทีแล้ว ยกมือขึ้นค่ะ ค่อยๆยกนะคะ รอให้จังหวะเลือดไหลลงถึงปลายนิ้วค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ใช้อุ้งมือเดี่ยว วอร์มขึ้นลงแขนท่อนบนนะคะ ไปกลับค่ะ หลังจากนั้นใช้นิ้วคู่คว่ำมือลงนะคะ กดที่เส้นกลางแขนท่อนล่างค่ะ 3 จังหวะค่ะ ขึ้นลงค่ะ แนวนิ้วก้อยค่ะ 3 จังหวะเหมือนกันนะคะ เมื่อเสร็จแล้ววอร์มแขนนะคะ จากล่างขึ้นบนค่ะ ใช้อุ้งมือเดี่ยวนะคะ เดินขึ้นเลยค่ะ หลังจากนั้นจับแขนลูกค้าตั้งฉากค่ะ ถอยตัวลงมานิดนึงนะคะ ใช้ฝ่ามือเรากดหลังมือลูกค้าไว้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเดินเส้นกลางแขนค่ะ ขึ้นลงหนึ่งรอบค่ะ บางคนไม่ถนัดใช้สองมือก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บางคนเจอลูกค้าตัวใหญ่เราก็ใช้สองมือกดช่วยเลยค่ะ ขึ้นลงครบ2รอบ ทีนี้ใช้ เดินเส้นนิ้วก้อยค่ะ ใช้หัวแม่โป้งเดินนะคะ ฝั่งเดียวค่ะ สังเกตมืออีกข้างนะคะ วางไว้ที่หลังมือลูกค้าค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนวดหลังมือค่ะ ใช้ยาหม่องเพื่อช่วยนะคะ เพื่อที่จะได้ รีด หลังมือลูกค้าสะดวก ค่ะ จับมือลูกค้าขึ้น บางคนวางไว้ที่เข่าตัวเอง แบบนี้ก็ได้นะคะ เวลานวดหลังมือลูกค้าเรานวดเป็นรูปหัวใจค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็วนด้วยเป็นวงกลมนะคะ สลับมือค่ะ นี่ค่ะ ใช้นิ้วโป้งวนนะคะ วนมาให้รอบหลังมือนะคะ เมื่อวนเสร็จนะคะ จากนั้นรีดร่องนิ้วค่ะ ค่ะ เน้นนะคะ เน้นตรงร่องค่ะ กดย้ำนะคะ ไปทุกร่องเลยนะคะ จากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายค่ะ ค่ะ ตัวนี้ช่วยปวดหลังนะคะ ท่านนวดใครที่ปวดหลัง นวดหลังมือค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรา นวด กล้ามมัดเล็กค่ะ ข้อตามนิ้วนะคะ ข้อต่อตามนิ้ว นวดข้อมือ อันนี้บริหารกล้ามมัดเล็กนะคะ พอถึงตรงนี้แล้วบางคนไม่ถนัดที่จะมาทำแบบนี้ แต่ถ้าใครถนัดก็ทำต่อมาได้เลยนะคะ บางคนมาถนัดทางนี้ไง อันนี้คุณหมอถนัดทางนี้ อาจารย์ถนัดทางนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรายืดนิ้วมือค่ะ ลูกค้าค่ะ เราดึงเลยนะคะ ค่อยๆลูดมา ลูกค้าจะรู้สึกสบายนะคะ พอถึงตรงนี้เราก็สะบัดเลยค่ะ ค่ะ เป็นการกระตุ้นกล้ามมัดเล็กนะคะ เมื่อครบแล้วจับมือลูกค้าตั้งฉากค่ะ ตั้งฉากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเถิบตัวเข้ามาใกล้ๆ หลังจากนั้นใช้นิ้วโป้งวนค่ะ วนเป็นวงกลมนะคะ ค่ะ 2รอบค่ะเมื่อครบ2รอบแล้วหลังจากนั้น นะคะไล่ขึ้นไปนะคะตาม ร่องนิ้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดรูด นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยขึ้นไปพร้อมกันนะคะไล่จากข้อต่อ มือเลยค่ะ รีดขึ้นไปค่ะ ส่วนนิ้วนี้ใช้ขึ้นไปทีละนิ้วแบบนี้นะคะ ดัดปลายนิ้วค่ะ แล้วก็ไล่กลับมาค่ะ จับปลายมือสังเกตนะคะมือจับปลายนิ้วลูกค้าเพื่อที่จะ จับข้อศอกขึ้นตั้งฉากใช้แขนขึ้นแนบระหว่างหูลูกค้านะคะ แล้วเราก็กดโยก3ครั้งค่ะ1 2 3นวด นวด พันแขนค่ะ เสร็จค่ะ เสร็จแขนนะคะวางแขนลูกค้าแล้วก็กลับไปอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันค่ะ